ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชัน Thanks เพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับรายการตาณทาโร่โอเค รายการเรามีชื่อแล้ว รายการเราชื่อตาณทาโร่นะครับ เป็นรายการที่จะมาสอนอ่านไพ่แบบตามสถานการณ์จริง ว่าถ้าหากเราได้คำถามแบบนี้มา แล้วเราเปิดไพ่ได้ทรงนี้ เราควรจะอ่านไปในทางไหนกัน ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่การพยากรณ์จริงๆนะครับ อย่าไปยึดถือว่าโอ้ถ้าวันนี้ฉันตั้งใจถามคำถามนี้ เราจะดูมันเป็น pick a card ได้ ไม่ใช่แบบนั้นเนาะ วันนี้เราก็อยู่กับไพ่สามสำรับที่เราจะได้มาคุยกัน สองสำรับมาจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แล้วเราก็เปลี่ยนไปหนึ่งสำรับ เพื่อที่จะให้มีอะไรใหม่ๆบ้าง นั่นคือไพ่ที่เราจะใช้คือ หนึ่ง Shadowscape Tarot สอง Tarot of the Little Prince สองสำรับนี้เราน่าจะเคยเห็นหน้าเห็นตากันไปแล้ว และสำรับที่มาใหม่นั้นก็คือ Murder of Crow Tarot โดยคำถามที่เราจะถามในวันนี้ก็คือ งานที่สมัครไว้จะได้หรือเปล่า ถ้าหากมีคนถามเข้ามาว่า ตอนนี้นะไปสมัครที่โน่นที่นี่ไว้ ได้สัมภาษณ์แล้ว หรือเขาจะเรียกสัมภาษณ์หรือเปล่า จะได้ไหม แนวทางลู่ทางเป็นอย่างไร ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่บางอย่างขึ้นมา เราจะอ่านยังไง เราไปดูกันนะครับ สำหรับไพ่ใบที่หนึ่งจากชุด Shadowscape Tarot เราเปิดกันได้ไพ่สิบถ้วย
ไพ่ใบที่หนึ่งจากชุด Shadowscape Tarot เราได้ไพ่สิบถ้วยนะคะ ลักษณะของไพ่ประกอบด้วยฝูงปลาสีเหลืองทองสิบตัว มีปลาสีฟ้าสามตัว แล้วก็มีคนสอง สองคนกอดเกี่ยวกันอยู่ โดยมีดวงอาทิตย์ทอแสงสีทองอันอบอุ่นส่องลงมาในผืนน้ำที่เงียบสงบ ความหมายโดยตรงของไพ่ใบนี้ก็คือ ความสำเร็จสุดท้ายของความสงบและสันตินั่นหมายความว่าสุดท้ายแล้วเราจะได้พบกับความสำเร็จและความสุข และหมายรวมไปถึงความพอใจในทางด้านอารมณ์ด้วยนะคะ เป็นความสงบสุข ความสำเร็จ และความสุขที่ยั่งยืน บรรลุถึงความปรารถนาของหัวใจ ได้รับการสนับสนุนและความผูกพันจากครอบครัว สนุกสนานและเพลิดเพลินกับการใช้ชีวิตค่ะ
สำหรับการอ่านคำถาม งานที่สมัครไว้จะได้หรือเปล่า มันก็จะได้ว่าได้แน่นอน สิ่งที่ไพ่ใบนี้บ่งบอกนั้น เป็นความสำเร็จสงบและสันติ เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าไพ่เนี่ยมันบอกอยู่ทนโท่เลย ว่าเราจะได้รับความพึงพอใจ ในสิ่งที่เราถามแน่นอน เป็นความสุขสมความปรารถนา รวมถึงได้รับการสนับสนุนต่อไปในอนาคตอีกด้วย เพราะฉะนั้นถ้าหากเปิดได้ไพ่ในลักษณะนี้ไม่มีความจำเป็นจะต้องกังวลกับสิ่งใดๆเลย และขอให้ผู้ที่ได้รับคำทำนายจากไพ่ใบนี้ไป ได้รับความสุขตั้งแต่ณตอนที่เขาได้ยินเรื่องราวนี้ไปเลย และต่อไปอีกด้วย เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็เป็นการอ่านตรงๆไปแบบนั้น เช่นนั้นเอง ไพ่ใบที่สองที่เราจะอ่านกันมาจากชุด Tarot of the Little Prince เราเปิดมาได้ไพ่สี่ดาบ
ไพ่ใบที่สองจากชุด The Little Prince เราได้ไพ่สี่ดาบ ลักษณะของไพ่ที่เห็นก็คือเป็นภาพท้องทุ่งกว้าง มีโพรงสุนัขจิ้งจอก และมีสุนัขจิ้งจอกนอนหลับอยู่ข้างใน บนโพรงนั้นเราจะเห็นว่ามีดาบสี่อันปักอยู่ ด้านหลังมีนายพรานถือปืนประทับบ่า ขณะที่สายตาก็สอดส่ายมองหาเหยื่อ ซึ่งถ้าเจอเหยื่อเมื่อไหร่ นายพรานก็พร้อมที่จะเหนี่ยวไกทันที นั่นหมายความว่าถ้าสุนัขจิ้งจอกออกจากโพรงเมื่อไหร่ ก็จะไม่มีที่หลบซ่อนให้พ้นจากสายตาของนายพรานแน่ๆ ความหมายโดยตรงตามไพ่ในคู่มือที่เขียนเอาไว้นะคะ ก็คือสุนัขจิ้งจอกซ่อนตัวอยู่ในโพรงของเขา ในขณะที่ความวุ่นวายของการตามล่าดำเนินอยู่ ไพ่บอกว่าให้สุนัขจิ้งจอกหยุดพักก่อนเถิด ดาบทั้งสี่เล่มนี้เป็นสิ่งที่บอกว่า ตอนนี้คือเวลาที่จิ้งจอกจะต้องหยุดพักจากปัญหาทั้งปวงไม่ว่าเขาจะอยากพักหรือไม่ก็ตาม นอกจากจะหยุดพักกายแล้ว ควรจะต้องหยุดพักใจด้วย ในช่วงนี้ควรทำใจให้สบาย และหยุดคิดถึงปัญหาต่างๆทั้งหมดเอาไว้ก่อนค่ะ
สำหรับการตอบคำถามงานที่สมัครไว้จะได้หรือเปล่าไพ่ใบนี้ก็จะบ่งบอกว่าจงเอาเรื่องนี้ออกจากหัวไปเลยดีกว่าหยุดพักก่อนพอก่อนเถิดโยมซึ่งต้นสายปลายเหตุนั้นเป็นไปได้มากมายแต่เราก็อย่าลืมที่จะคิดไปว่าไพ่มันอุตส่าห์บอกให้เราไม่คิดต่อแล้วเราจะยังคิดต่ออีกเหรอแต่เอาเถอะถ้าหากว่าเราคิดแบบสนุกสนุกมันอาจจะเป็นกลายเป็นว่าไม่ได้หรือกลายเป็นว่าได้ในวันที่อะไรไม่เอื้ออำนวยถูกดึงเชงให้ล่าช้าไปมากไพ่มันจึงบ่งบอกว่าเรากำลังสูญเสียอะไรกับมันมากเกินไปแล้วการนั่งรอลุ้นอยู่แบบนี้อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ยังไงซะในจังหวะที่เรารอว่าอะไรได้หรือไม่ได้ก็ทิ้งเรื่องนี้มันไปก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวเขาได้แล้วเขาก็ติดต่อเรามาเองแหละไพ่มันก็บอกแบบนี้ซึ่งแน่นอนยืนยันว่าไพ่ไม่ได้บอกว่าได้หรือไม่ได้มันแค่บอกว่าเราควรทำอะไรหลังจากนั้นบางคนก็อาจจะคิดว่าอ๋ออย่างนี้ไพ่แม่งไม่ตอบอะไรเลยนี่หว่าใช่เรื่องบางเรื่องเราก็ควรจะต้องรู้ในเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นนะครับ ไพ่ใบที่สามจากชุด Murder of Crow เราเปิดได้ไพ่เก้าคทา
ไพ่ใบที่สามจากชุด Murder of Crows เราได้ไพ่เก้าคาถานะคะ ลักษณะไพ่จะมีมนุษย์อีกาตัวใหญ่ ยืนอยู่บนเนินเล็กๆ ห้อมล้อมไปด้วยฝูงอีกาที่พร้อมจะลงมาจิกตี ส่วนบนพื้นก็เต็มไปด้วยขวากหนามที่เลื้อยระเกะระกะ เห็นชัดว่าเป็นอุปสรรคในการหนีนะคะ ความหมายโดยตรงของไพ่ก็คือทุกๆอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่เคยสนับสนุนคุณ คนที่เคยช่วยเหลือคุณ ชี้แนะคุณอย่างจริงใจ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ รูปการเปลี่ยนไปหมดแล้ว ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จากคนที่คอยช่วยเหลือคุณ ตอนนี้พวกเขากลับพุ่งตรงเข้ามาจิกกัดคุณอย่างไร้ความปราณี ซ้ำร้ายกว่านั้น เรื่องของคุณไม่ได้จบแค่นี้นะคะ เพราะยังมีเรื่องเซอร์ไพรส์กว่ารอคุณอยู่ นั่นก็คือหลังจากโดนฝูงอีกาโจมตีแล้ว คุณจะล้มลงไปบนพื้นที่เต็มไปด้วยไม้หนาม หนามพวกนั้นจะบาดลึกเข้าไปในเนื้อของคุณ แถมยังพันแข้งพันขาคุณเอาไว้อย่างแน่นหนาด้วย แต่คุณก็ยังรวบรวมพละกำลังของคุณฮึดสู้ เพื่อปกป้องเนินเขาเล็กๆ ซึ่งกว่าคุณจะได้พื้นที่ตรงนี้มา คุณได้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจอย่างหนัก แต่พวกเขายังแย่งพื้นที่ตรงนี้ของคุณไม่ได้หรอกนะคะ ไพ่บอกว่ายังไม่ใช่วันนี้ สำหรับ keyword ในไพ่เก้าคทานี้ มีคำบอกเอาไว้ว่าคือการปกป้องตำแหน่งของคุณ เผชิญหน้ากับความลำบาก อดทน และต่อสู้
สำหรับการตอบคำถามงานที่สมัครไว้จะได้หรือเปล่าไพ่ใบนี้ก็จะบ่งบอกว่าสำหรับคนที่รู้สึกว่าอะไรมันดีนั้นมันอาจจะไม่ได้ดีแบบนั้นไปเสียหมดก็ได้ถ้าหากว่าคนสัมภาษณ์เราดีถ้าหากว่าไปแล้วเจอใครช่วยเหลือมันอาจจะไม่ได้เป็นความจริงใจแบบนั้นแปลว่าในอนาคตจะมีเรื่องที่พลิกพลาดผิดจากที่เราคาดคิดไปอีกมากไพ่ใบนี้จึงบ่งบอกว่าอย่าเพิ่งวางใจบ่งบอกว่าทางข้างหน้านี่หนักแน่เลยเพราะฉะนั้นไพ่นี้น่ะออกทรงว่าไม่ได้จะดีกว่าด้วยซ้ำเพราะถ้าได้แล้วคงจะดูไม่ดีแน่ๆไพ่ใบนี้จึงเป็นสัญลักษณ์แห่งการเตือนสติเพื่อให้รวบรวมพละกำลังให้ฮึดสู้ต่อไปเพราะฉะนั้นหาลู่ทางใหม่ๆกับตัวเองไว้มากๆดีกว่านะครับ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างการเปิดไพ่กับคำถามที่ว่างานที่สมัครไว้จะได้หรือเปล่า เราจะเห็นได้ว่าไพ่เนี่ยบางครั้งเนี่ยก็ไม่ได้บอกคำตอบที่ชัดเจนว่าเราจะได้งานหรือเปล่า แต่จะเป็นการแนะแนวทางว่าระหว่างนี้เราควรจะทำอะไร เราควรจะหยุดคิด เราควรจะหยุดพัก บางครั้งเนี่ยไพ่เขาอยากจะบอกในสิ่งที่เขาอยากบอก ไม่ได้ตอบคำถามเราตรงๆ เป็นที่ตัวเราเองนะคะ ที่จะหยิบเอาคำตอบจากไพ่เนี่ยไป apply ใช้ในชีวิตของเรา อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าไพ่แต่ละชุดเนี่ยเขามีนิสัยของเขา บางครั้งเราเห็นว่าไพ่อะอาจจะดูน่ากลัว แต่จริงๆแล้วไพ่ใบที่เราเห็นว่าน่ากลัวเนี่ยก็ดีที่สุดในสำรับนั้นแล้ว ก็จะต้องศึกษากันไปเรื่อยๆนะคะ ใครมีคำถามอะไรที่อยากจะให้เราช่วยแปลความหมายไพ่ก็ส่งเข้ามากันได้นะคะ เราจะช่วยดูให้สำหรับวันนี้รายการตาลทาโร่จากทีมงานตาณฑวะพยากรณ์ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนสุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชัน Thanks เพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ